สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราก็จะมาเล่นด้วยกันสอง map เนาะ map แรกนะคะนี่ก็จะเป็น map Twilight Daycare ค่ะ ส่วน map ที่สองนะคะก็จะเป็น map Huggy Playtime กันเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปเล่นกันเลยจ้า
อุยอุยอุยแม่จ๋าอยู่ไหน
โอเอโอเอ
ทำไมแม่จ๋ามาช้าจุงเบย
แม่จ๋าติดงานจ้า
อ่าแม่จ๋าวันนี้จะพาหนูไปเที่ยวที่ไหนอะ
จะพาไปเล่นไอซ์สเก็ตน้ำแข็ง
ว้าวมีของใหม่ด้วยเหรอ
ต้องเลือกรองเท้าก่อนใช่เปล่า
โอ้โหอย่าล่วงเลย
อุ๊ย เด็กไม่น่าจะเล่นได้นะ ต้องโตกว่านี้กันเนาะ
เฮ้ยโตแล้วเล่นได้นี่ไง
หรอ
อุ้ยรองเท้าสีน้ำเงิน
โตแล้วเล่นอะไรก็ได้ใช่เปล่า
ใช่แล้วเล่นด้วยเล่นด้วย
ไอ้วันนี้มาเล่นได้เปล่า
เล่นด้วยว้าโอ้ยล่วงเลยแม่จ๋า
คานไปก่อนนะลูก
อดเล่นเลย
โอ้ยอุ้มก็ไม่ได้อยู่ดี อุ๊ย น้องสาวคนสวย
หนูเล่นด้วย
เอ้ย เห็นพี่สาวคนสวยเปล่า เห็นสาวๆไม่ได้เลยนะเราเนี่ย
แม่อย่าทิ้งหนูไว้ตรงนี้ดิ
เอาไม่ชอบอ่ะมันเย็นดีนะลูก
อ้ากางเกงในหนูเปียกหมดแล้ว
เอ้ย ดูรองเท้าดิน่ารักจังเลยอ่ะ รองเท้าออกใหม่
นี่เลยใส่โค้งริบเลยอี
ระวังหน้าทิ่มนะลูก เฮ้ย เริ่มหนาวแล้วอ่ะเฮ้ยออกมาเร็ว
แม่รอหนูด้วย
เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวว่าผิวมันจะถลอกนะลูก ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่จะทาเบตาดีนให้นะ อุ๊ย ดูดิ มียูนิคอร์นออกใหม่ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ว้าวแม่จ๋าหนูอยากขี่จุง
ยูนิคอร์นตัวใหม่มีปีกด้วย
ขี่กันขี่กันขี่
โอ้ยโดนแล้วมีสาย rainbow มาจากตัวด้วยล่ะ
บินไปเลยมาดาวตกเพกาซัส
เอิม บินไม่ได้ลูก น้องเดินได้อย่างเดียวลูกน้องบินไม่ได้เนาะ
อาจี
เอ้ยแม่จะขี่ได้เปล่าอุ้ยน้องกินน้ำเอ้ยให้น้องกินน้ำก่อน
โอ้น่ารักจังเลยคุณแม่อุ้ยชอบที่นี่จุง
เอาไปเลี้ยงสักตัวเปล่า
ไม่เอา น่ากลัว
อุ้ยเราไปที่ไหนกันต่อดีล่ะ
อ่าหนูได้ข่าวว่าเขามีแพทใหม่ซื้อบ้านได้แล้วนะ
อ๋ออยากได้บ้านหลังใหม่ใช่ไหมเราก็ซื้อบ้านริมทะเลชายหาดดีกว่าเนาะเจ็ดสิบเก้า Robux นะอ่ะจัดไปแม่เปย์ให้ลูกเต็มที่เลย
โอ้โหไฮโซจุงเบย
โอเคเราลองเคลมดูนะลูกนะอ๋อมันก็จะมีบ้านฟรีอยู่สามแบบเนาะแต่ว่าที่เราชอบเนี่ยจะเป็น Aqua House นะคะแต่ว่าบ้านเจ้าหญิง Sky House เนี่ยมันก็สวยดีไปอีกแบบเนาะนี่แต่ว่าเราชอบบ้านใต้น้ำนะเห็นเปล่า
โอ้ว้าวแม่จ๋าบ้านเราสวยจังเลยอะเออ
เอ้ย มีตู้กระจกตู้ปลาทะเลด้วยล่ะ
แม่ แม่เห็นบ้านใหม่ดีกว่าหนูเพี้ยงหนูทิ้งเลย
เดี๋ยวแม่ชงนมให้กินนะลูกนะ
อุ้ยแม่จ๋าดูสิดูที่กระจกสิ
โอ้โหอูฟูมากเลยลูก
อุ้ยยังสวยอ่ะ
อย่างนี้ต้องล้างตู้ทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
อ้าหนูไม่ล้างนะหนูไปดีกว่า
อย่าเพิ่งไปสิลูกมาช่วยแม่ล้างตู้ปลาทะเลกันก่อน
โอ้ไม
ไป่ไป survey รอบๆแถวนี้ดิ
อุ้ยคุณแม่หนูอยากได้ตุ๊กตา
ตุ๊กตาปลาวาฬน้อยใช่เปล่า
ดูสิอุ้ยปลาวาฬน่ารักจุงปิ๊บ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 
อุ๊ยในห้องน้ำก็มีตู้ปลาทะเล
โอ้ยอย่างนี้เวลาหนูมาอาบน้ำหนูก็ดูปลาไปด้วยดิ
ใช่ดูวิวปลาทะเลได้ด้วยนะ
โอ้ยอยากอาบน้ำแล้วอ่ะ
มันอยู่ในอควาเรียมไหมลูก <laughs> เหมือนเราเป็นปลาเลยลูก
ว้า ล่วงเลยแม่หนูล่วงใส่ถังเลยอ่ะ
เอ้ยนี่มาลองเล่นนี่ก่อนเร็วที่เป่าฟองสบู่อ่ะ
ฮะไหนไหนนี่เหรอนี่เหรอ
ใช่ใช่ลองกดดูดิ
ว้าววิน่ากิน เอาไม่ใช่
ไม่ได้กินลูก <laughs> เขาเอาไว้เป่าลูก
เอานะเป่าปูดปูดเลยปู
เอิมระวังออกข้างหลังนะลูกนะ
ด พรวด เอาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาพรวดลูกยังไม่ได้เปลี่ยนแพมเพิร์สเลยนะลูกนะเราไปดูข้างบนดีกว่าเขาบอกว่ามีสไลเดอร์ด้วยนะลูกนะ
อ่าชั้นนี้เหรอชั้นสองไม่ทำอะไรอ่ะ
อืม ชั้นสองเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวหรือเปล่า
โอ้สุดยอด
อ๋อมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีสไลเดอร์ด้วย
อุ้ยยังกับเป็นมหาเศรษฐีนะแม่จ๋า
ยังไม่ถึงขนาดนั้นลูกมันมีแพงกว่านี้อีกนะลูกนะ
อ้า
แพงกว่านี้แม่ไม่มีตังค์ซื้อลูก
อ๋อนี่ไงชั้นสองออกมาข้างนอกได้
นี่เราให้เพื่อนๆนะมาเที่ยวบ้านของพวกเราก็ได้นะนี่เราไปดูสไลเดอร์ข้างบนกันดีกว่าฮึบเดี๋ยวกันนะปิดประตูกระจกก่อนเนาะฟึบนี่
โอ้ยหนูอยากเล่นสไลเดอร์แม่
ได้เลยลูกเดี๋ยวเล่นคู่กันเลยนะ
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
ไปดูข้างบนดีกว่านี่ไงมีของกินด้วยนะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จ๋ามันสูงจุงเบย
โอ้ยมีปิกนิกด้วย
แม่หนูไม่เล่นแล้วอ่ะ
เอาเล่นเถอะเล่นด้วยกันไปแล้ววู้ฮู
ไม่เอาว้า
้
ว้าว้าว้า ไม่เล่นว้าช่วยด้วย
เอาหัวลง
ว้าล่วงแล้ว
บอม เห็นแม่แม่บอกแล้วว่ามันสนุกดี
อ๋อคุณแม่จ๋าน้ำเข้าปากเข้าคอเข้าจมูกกันหมดแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะพาไปเล่นอีก map นึงนะลูกรับรองเนี่ยขวัญกระเจิงไงลูกอีก map นึงเนี่ย
ว้า ว้าไม่เอา
ต่อไปนะคะเราจะมาเล่นของ map Huggy Playtime กันเนาะรู้สึกว่าเหมือนกับว่าฝนกำลังตกเลยอ่ะอ้าวแย่แล้วอยู่ๆรถยนต์ของเราเนี่ยก็ดันพังกลางทางซะงั้นน่ะแถมฝนก็ตกหนักซะด้วยงั้นเราก็หลบอยู่ในนี้จนกว่าฝนจะหยุดตกเลยกันเนาะโอ้โหพังขนาดนี้ประกันไม่น่าจะรับเคลมมะเนี่ย แต่แต่แต่ว่าที่เนี่ยมันดูน่ากลัวมากเลยนะคะพวกเราออกไปจากที่นี่กันเถอะอ๋อแต่แต่แต่ว่าถ้าพ่ออยู่ที่นี่ด้วยหนูก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวกันนะอ้า อ๋อตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน map Huggy Playtime ซึ่งเรานะคะ quest เนี่ยเขาต้องการให้เรานะคะไปหากุญแจเพื่อหาทางออกค่ะตอนนี้เราก็ได้กุญแจสีเหลืองมาละเอ๊ะแล้วกุญแจสีเหลืองมันต้องไปไขตรงไหนแล้วเนี่ยอุ้ยพี่เคนได้เป็นตัว Huggy Wuggy เหรอ
ใช่แล้ววันนี้พี่เคได้แปลงร่างเป็น Huggy Wuggy ขอกัดหน่อยขอกัดหน่อยแต่วันนี้พี่เคเป็น
เฮ้ย
Huggy Wuggy ใจดีนะวันนี้พี่เคไม่ทำร้ายเด็กละ
อ๋อไม่ทำร้ายเด็กใช่เปล่า
ใช่แล้วแต่ถ้าเข้ามาใกล้มากก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
โอ้โห
ว้าเออฮักกี้วักกี้ตกใจ <laughs> ใครวางระเบิดอ่ะ
ปัจจัยทีนึง รถพุ่งแผ่นไม้กระเด็น เอ้ยต้องกลับไปเก็บกุญแจสีเหลืองก่อนเฮ้ยปัจจัยมันก็ใช้การได้เนี่ยโอ้ยดูหน้าดิ
Where are you
โอ้ยอยู่นี่
ไหนขอกัดหน่อยเอาไปไหนแล้ว
ไม่ให้กอดหรอกฮักกี้วักกี้จอมโหด
ไอ้วิ่งไวจุ้ง
เอ้ยกุญแจสีเหลืองไขตรงนี้แล้วก็ข้างในมันจะมีของให้เราเก็บหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่ได้พี่เคนเป็นฮักกี้วักกี้เราไม่น่ารอดนะเนี่ยมันต้องเล่นกันหลายๆคนนะคะต้องช่วยกันเล่นนะคะแล้วก็ต้องช่วยกันปลดล็อกกุญแจเนาะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเละนะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะงงนะเดินงงกันเอ้ยเจ้าฮักกี้วักกี้ตุดหมึก
ฮัลโหลฮัลโหล สบายดีไหมฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ยตัวจริงเสียงจริงใช่เปล่า
ตัวจริงสิอยากรู้ว่าตัวจริงหรือเปล่ามาให้กอดเดี๋ยวนี้เลย
เอ้ย เอาค้อนตีเท้าฮักกี้วักกี้ได้เปล่า
อ้าไม่เอาเดี๋ยวเล็บขบ
เอ้ยเราทำอะไรต่ออ่ะหากุญแจต่อใช่เปล่าอ่ะ
มาให้กอดซะดีๆ
เอ้ยอย่าเพิ่งกอดดิเอ้ยอย่าเพิ่งวางกับดักนะ
อยู่ไหนมาให้กอดเดี๋ยวนี
ได้กุญแจสีน้ำเงินมาแล้วค่ะเอ้ยไปไขอะไรอ่ะอ๋อแผ่นไม้พวกนี้มันโดนล็อกให้กุญแจเหรอเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งวางกับดักนะทางนี้ดีกว่านี่คล้ายๆกับห้องบันทึกเสียงเลยเนี่ย
้ อ๋อฮักกี้วักกี้ก็เอาสาวแม่กุญแจไปคล้องไว้อะเด็กแถวนี้ก็ชอบไปคลายล็อกจุงเบย
เอาก็ต้องไขหนีดิให้อยู่กับฮักกี้วักกี้จอมก่อนล่ะ
ไม่ให้หนี ไม่ให้กอดซะดีๆ
โอ้โหวางกับดักด้วยไม่หลงกลหรอก
ขอกอดช่วยชีวิตเลยนะ
ไอ้มีทางโดนกับดักซะหรอกกุญแจสีแดงไขตรงไหนเนี่ยโอ้ยหลงทางอ่ะคือแบบว่าถ้าเล่นคนเดียวนะคะมันจะเดินหลงทางเนาะเพราะว่าเราไม่ชินกับแผนที่ที่นี่นะคะต้องเล่นกันหลายๆคนกันหน่อยเนาะ
หาดูหนังกันป้าเด็กน้อย
โอ้ยไม่เป็นไรดูจนเบื่อแล้วหนังเนี่ย
ได้ข่าวว่าเข้าไปในโรงหนังนี่นะ
โอ้ยหาทางออกไม่เจอ
มากันในมากันใน
อุ้ย โรงงานที่นี่ก็รกร้างมากเลยอ่ะเราต้องวิ่งทั่วโรงงานเนี่ยนะคะโอ้ยแล้วโรงงานที่นี่ก็ใหญ่โตจังเลยอ่ะดูดิแล้วกุญแจแต่ละที่เนี่ยมันก็อยู่ห่างกันมากเลยอยู่คนละห้องกันเลยอ่ะโอ้ยทำไงดีล่ะเนี่ยหาทางออกไม่เจอแต่ว่าเวลายังไม่หมดนะอุ้ยเจอกุญแจอีกดอกแล้วค่ะเป็นกุญแจสีเขียวอ่อนเนาะ
วันนี้ฮักกี้วักกี้ไม่ฆ่าเด็กนะแต่ฮักกี้วักกี้จะวางกับดักเด็ก
เราจะไปไขห้องไหนเนี่ย
<laughs> ฮิฮิฮ
โอ้โหิเหมือนจะน่ากลัวเนี่ย <laughs> ไปห้องไหนต่อละเนี่ยโอ้ยเวรกรรมหลงทาง <laughs> เออเออ
อ้าวพูดไม่ทันขาดคำอ้าวแซบเลยมาให้กอดเดี๋ยวนี้เลย
โดนกับดัก มันมองไม่เห็นน่ะ มันนึกว่าเป็นกิ่งไม้ใบไม้อ่ะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนอยู่นั่นนี่เหรอ
เอ้ยเจอแล้วนี่ไงไข่กล่องนี้ขอรับไก่ได้มาแล้วค่ะกุญแจสีเขียวเข้มค่ะ
มาให้กอดเดี๋ยวนี้นะจะเด็กน้อยอยู่ไหน
อ๋อ เอ้ยอย่าหันมาทางนี้อย่าหันมาทางนี้
นี่แน่นี่แน่ไหนไม่เห็นมีเลยอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่จับใครก็จับไม่ได้หรอก
ฮะ หยุดนะ
เอ้ยมี skill ทางไกลใช่เปล่าฮักกี้วักกี้เนี่ย
โอ้ยแล้วฮักกี้วักกี้แบบนี้นะมันตีไกลมากเลยอ่ะวิ่งเฉียดไกลๆก็ตายแล้วอ่ะ
จับแป๊บนึงนะวิ่งไม่ทันเลยอ่ะเพราะว่าแขนยาวขายาวใช่ไหม
โอ้ยมันก็โกงเกินไปหน่อยนะ
มันก็สมจริงอ่ะเพราะว่าฮักกี้วักกี้อ่ะตัวแบบว่าสูงแขนยาวขายาวใช่ไหมจับแป๊บนึงก็โดนเด็กแล้วล่ะ
โอ้ยถ้าจะให้ขนาดนั้นนะให้เด็กวิ่งเร็วกว่านี้หน่อยก็ได้
เอ้ยนั่นน่ะดิเอ้ยนี่มันห้องอะไรอ่ะเอ้ยมีบันไดเหล็กขึ้นไปด้วยเหรอ
หาอยู่ห้องบันไดเด็กเหรอนี่มาให้การเดี๋ยวนี้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ กุญแจสีแดงกุญแจสีแดงฮึบ
กำลังตามไป
ได้กุญแจสีแดงเอ้ยมันทะลุอีกห้องหนึ่งได้เหรออุ้ยกุญแจสีม่วงโอ้ยนี่ไงกล่องสีม่วงโอ้ย <laughs> ได้ปืนโอ้ยปืนมันด้านน่ะมันยิงไม่ออกอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิ้งไว้ก่อนละกันเราต้องการกุญแจเวลาก็จะหมดแล้วอ่ะเอ้ยฮักกี้วักกี้อย่าเพิ่งมาแถวนี้นะ
ต้องการความตื่นเต้นป่ะหนูน้อย เดี๋ยวฮักกี้วักกี้จะมากอดนะ
เอ้ย ไม่เป็นไรเกรงใจ
มาให้กอดหน่อยมาให้กอดหน่อย
แล้วพ่อกับเพื่อนเราหายไปไหนกันหมดเนี่ย
กอดเรียบร้อยหมดแล้วแซ่บเวอร์เขาบอก
เอ้ยเพื่อนหายหมดเลย พ่อก็หายไปด้วย เอ้ย daddy daddy อยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยได้กุญแจสีเทามาแล้ว โอ้ย ดอกสีอะไรก็ว่ากันเถอะ รีบไปกันดีกว่า โอ้ยทำไมห้องนี้มันไกลแสนไกลเหลือเกิน โอ้ย เดินจนเหนียงยานหมดแล้ว
<laughs> วิ่งอ้อมโลกเลยนะแบบเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวกันนะ เราสามารถกด control นะคะ เป็นการคืบคลานได้เนาะ
ไม่ต้องคลานแล้วหนูน้อยเราเข้าก่อนที่ฮักกี้วักกี้จะหิวนะถ้าหิวอะไรนะ
ถ้าคลานจะไม่ทัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจนะ
แซ่บเลยนะครับบอก
ฮักกี้วักกี้เปลี่ยนไป อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจนะ เป็นฮักกี้วักกี้ใจดีไปก่อนนะ
อีกสี่นาทีสามสิบวินะถ้ายังออกไม่ได้ซ้อยเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่นี่นี่เจอประตูแล้ว กุญแจสีเทาครับอ่าเปิดได้แล้ว อุ้ยเราไปไหนอ่ะ อุ้ย ไปไหนต่ออ่ะ ต้องไปดูอะไรต่อเนี่ย เฮ้ย เป็นทางลับเหรอ เอ้า แล้วไปโผล่ที่ไหนต่ออ่ะ เฮ้ย มีสองทางเหรอ ไปทางไหนเนี่ย
อย่าคิดนะว่าให้จะหนีไม่ได้นะฮักกี้วิกกี้ตามได้เสมออยู่แล้ว
โอ้ย โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจสีเขียวเหรอเอ้ย มันอยู่ตรงไหนอะลืมแล้วอะเออมันทะลุห้องไหนเนี่ย
กุญแจสีเขียวเหรออยู่ข้างหน้าไงตรงกลางอ่ะ
ตรงกลางไหนอะ
นี่แทบจะถือกุญแจตามไปให้แล้วเนี่ย
โอ้ยช่วยหยิบกุญแจให้หน่อยดิ
ถ้ามันถือได้นี่ถือไปช่วยไขแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอ้ไม่รู้ระทึกเลยอะพี่เคนอะอ๋อช่วยไล่ตามมาดิไม่เป็นไร
อยากระทึกป่ะ หรือจะวิ่งไปก่อนเลยอยากระทึกป่ะ
เดี๋ยวตายก่อย เดี๋ยวจะตายยกห้องกันหมด
เฮ้ยอยู่นั่นเองเฮ้
เฮ้ยกุญแจสีเขียวมาแล้ว
ตามมาแล้วตามมาด้วยความเร็วสูง
เอ้ยจุกก่อน จุกก่อน จุกก่อน
ตามมาด้วยความเร็วสูง
โอ้ ยยอมยอมเลยเหอะ ไม่งั้นไม่รอดนะจะหมดเวลาแล้ว
รู้สึกอยากกอดเด็กขึ้นมาซะเฉยๆ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยตอนนี้ไม่มีเด็กให้กอดแล้วเด็กไปกันหมดแล้ว
โอ้ยมันจะสาแก่ใจมากเลยนะถ้ากำลังไขกุญแจอันสุดท้ายแล้วโดนกอดพอดีอ่ะ
นี่ไงครับเฮ้ยกุญแจสีดำโอ้ยทำไมกุญแจมันเยอะขนาดนี้
มาแล้วมาให้กอดหน่อยมาให้กอดหน่อยฮักกี้วักกี้อยากกอด
โอ้ย กุญแจจะเยอะไปไหนเนี่ยเฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะอ๋อคีย์การ์ดเหรอคีย์การ์ดไปทำอะไรปลดล็อกรหัสเหรอ
อ่า
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเปิดประตูได้แล้วใช่ไหมมากอดหน่อยมากอดหน่อย
เฮ้ยขอเวลานอกขอเวลานอก
ไม่ให้กอดเหรอ
เราคุยกันได้เราเหลือตัวต่อตัวแล้วนะ
เราคุยกันไม่ได้แล้วล่ะ
เอาไว้กับดักเนี่ยจะวางทำไมเยอะแยะเนี่ย
<laughs> หมดเวลาแล้วอยากกอดแล้ว
โอ้ยยังไม่หมดเวลาซะหน่อยอุ้ยหลายขั้นตอนมากเลยอะ
อ้าวไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปกลับมาเล่นกับฮักกี้วักกี้ใหม่นะ
เอาแล้วเอาแล้ว ฮึบ นี่เปิดได้แล้ว
บ๊าบุยบ๊าบุย
อ๋อเราหนีรอดได้แล้วอ๋อเป็นเพราะว่าพี่เคนเป็นฮักกี้วักกี้นี่เอง อ่าแล้วตอนนี้ฉันต้องการจะหาทางกลับบ้านที่ได้เลย โอเคค่ะ เราก็เล่น map ของ Huggy Playtime ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบเกม Roblox ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาใครพูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย